สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ก็จะมารื้อหัวบอนสีเนาะที่ เออมันเหี่ยวแห้งในนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมารื้อเก็บไว้นะครับเนาะเก็บไว้ อ่าเอาไว้ไปล่อล่อรากให้มัน อ่าให้มันงิใบออกมาแล้วเราค่อยเอามาปลูกใหม่นะครับนี่นี่ครับบอนสีเดี๋ยวผมทำการรื้อก่อน ต้องอื้อหือดินนี่แห้งแบบ แห้งมากเลยนะ แต่หัวมันก็จะอยู่ในนี้นะครับทุกท่านนี่นี่นี่ โอ้ เยอะเลยนะครับเนาะ นี่ นี่ เห็นไหม อันนี้คือหัวบอนสีนะทุกท่านเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอาไป เออเราจะเอาไปล่อรากแล้วก็ ให้มันอ่าโผล่ขึ้นมาใหม่นะครับเนาะแต่เราคงไม่ผ่าเดี๋ยวผมจะ ปลูกทั้งอย่างนี้เลยนะครับเนาะปลูกทั้งหัวอย่างนี้เลย เราก็จะเก็บใส่ในนี้ไว้ นี่ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับอันนี้แหละหัวบอนสีอันนี้แหละเนาะทุกท่านที่เขาบอกว่าหัวลุ้นหัวลุ้นนะทุกท่าน เวลาไปเจอที่เขาเออขายเนี่ย บอนสีหัวลุ้นนะครับนี่ แบบนี้นี่เห็นไหม หัวแบบบอนสีหัวลุ้นนะครับเนาะ ก็คือแบบนี้แหละนะครับ เดี๋ยวผมจะ หาเก็บให้หมดเลย เอาไปล่อรากใหม่นะครับเนาะดินมันแห้งหมดแล้วมันอันนี้มันยุบช่วงหน้าหนาวเออแล้วอันนี้หัวไปไหนอ๋อนี่ไงเห็นไหม นี่นี่ นี่นี่เห็นแบบนี้มันไม่ตายนะทุกท่าน เนี่ยเนี่ยแห้งๆแบบเนี้ยเดี๋ยวเราเอาไป ล่อใหม่นะครับเนาะนี่ เดี๋ยวเราไปล่อรากใหม่ ก็มีเยอะอยู่นะทุกท่าน เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะควัดให้ดู <laughs> เดี๋ยวผมจะควัดให้ดูนี่ มีเยอะเนาะแต่ดินนี่ผมก็จะ ผมก็จะเอาใส่ อันนี้เหมือนเดิมนะครับนี่เห็นไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมแห้งๆเนี่ย นี่ มีหัวนะ นี่นี่หัวบอนสีนี่เลย จะเก็บไว้ให้หมด แล้วผมก็ไม่รู้หรอกว่าเป็น ต้นอะไรบ้างเนาะ แต่มันถ้ามันมีหัวออกมาก็ นี่นี่เห็นไหม มันแห้งๆอ่ะมันจะแห้งๆเนาะ เก็บไว้ก่อนนะครับหัว พวกนี้ นี่หัวพวกนี้นี่นี่ หรือ หรือเก็บ จะรื้อทีละกระถางเลยทุกท่าน นี่เห็นไหม เห็นไหม เหมือนเราหาขุมทรัพย์ขุมทรัพย์ในดินอะไรประมาณนั้นอ่ะเนาะนี่ไง นี่ได้แล้ว <laughs> เก็บไว้นะครับเนาะเก็บไว้ หรือนะครับนี่ดู คือเราไม่ต้องไปรดน้ำนะ ไม่งั้นหัวเน่านี่อันนี้ นี่เน่าไปละหนึ่งหัวนี่เห็นไหมเน่าไปละหนึ่งหัว เดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อนเผื่อมีโอ้ไม่มีอันนี้อันนี้เน่า แต่อันนี้เดี๋ยวดูอันนี้ นี่บิเลยนี่เห็นไหม ขุมทรัพย์ในดิน <laughs> เหมือนหาเหมือนหาไข่อะไรสักอย่างเนาะนี่หัวบอนสี นี่ได้หลายหัวแล้วนะ เก็บไว้นะครับทุกท่านนี่อะไรก็ไม่รู้นะเห็นไหม เดี๋ยวเราเอาไปล่อรากเออเอาไปล่อ ดินมาใหม่นะครับเนาะมันมีหัวเนี่ย เราเอาไป นี่ เอาไปล่อใหม่ ดึงออกให้หมดเลยลงรากนี่เห็นไหม เอาไปล่อใหม่แล้วก็ มันอาจจะสวยก็ได้ บางต้นนะ มันกัดสีมาดูเถอะนี่ โอ้โห หัวใหญ่ๆทั้งนั้นนะครับดินนี่เอาทิ้งไว้ในนี้ก่อนนะครับเนาะกระถางนี่เรานี่อะไรเนี่ยอมร อมรฮะ อมรรัตนโกสินทร์แน่นอน นี่นี่บิเลย อืมบิ อู้ มีหัวด้วยใหญ่ด้วยนี่ดู นี่ครับ นี่เดี๋ยวผมจะเอาไปล่อ ล่อรากมาใหม่นะครับ มันอะไรก็ไม่รู้แหละเยอะแยะเห็นไหมเดี๋ยวเราบีบีก่อน นี่แห <laughs> แล้วเราจะแห่ทำไมเนี่ย ดินเก่าก็ใส่ไว้นี่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวดินเก่าเดี๋ยวผมจะไปเทเอ่อไปกองเป็นจุ่มๆไว้นะครับเผื่อ เผื่อคราวหน้าเนาะเผื่อคราวหน้าเรามีเศษอะไรไปทิ้ง โอ้อันนี้อันเล็กเนาะอันนี้อันเล็กนะครับนี่ อย่างนี้ก็งอกนะ อย่างนี้ก็งอก วันนี้อ่าเป็นคลิปคุยหัวบอนสีเนาะทุกท่าน คุยนะครับคุยเดี๋ยวคุยดูก่อนอันนี้มีหรือเปล่าเนี่ย บางบางบางอันผมก็เอาไปผ่าแล้วนะโอ้อันนี้มี นี่มีหลายหัวด้วยนี่ นี่เห็นไหม กินไม่ได้นะ <laughs> กินไม่ได้นะเนี่ย กินนี่คือแบบลำบากเลยนะ นี่นะจะหมดละ อันนี้อันนี้ อันนี้อันนี้ดู นี่ไงเห็นไหมทุกท่านอย่าไปลดน้ำมันนะถ้าลดน้ำนี่หัวเน่าเลยนะเนี่ย นี่หัวเน่าเลยนะ นี่ครับ เห็นเห็นแห้งๆแบบเนี้ยไม่ตายนะ นี่อย่างอันเนี้ย นี่ นี่ นี่นี่นี่หัวมันเห็นไหม อ่าเห็นแบบเนี้ยไม่ตายนะเดี๋ยวเรา อันนี้เราอย่าเพิ่งเอาไปแช่นงแช่น้ำอะไรนะ เดี๋ยวผมจะเอ่อทำคลิปเอ่อวิธีสอนอีกอีกอีกคลิปหนึ่งนะอันนี้ผมจะพักไว้ก่อนนะครับอันนี้ รื้อออกมาแล้วก็จะพักไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะ เอ่อ ทำให้ดูนะครับเนาะวิธีนะครับ นี่ อันนี้โอ้อันนี้มีนี่ไง นี่ ไปไปกันเรื่อยๆนะครับเนาะก็มีอยู่ หลายต้นหลายหัวอยู่นะครับเนี่ย ดูโอ้โหอันนี้หัวใหญ่เลย นี่ โอ้โหนี่ใหญ่เลยนะครับเนาะ ไปเราก็รื้อไปเรื่อยๆนะครับเนาะ โอ้อันนี้นี่อันนี้ก็มีนี่นี่ ได้มาแล้วทีแล้ว บางต้นผมก็ผ่าไปแล้วนะครับเนาะ อันนี้ บิดูเลยทุกท่านบิดูนี่แหวกกลางดูนี่ไงเห็นไหม อือหือ นี่ เขาก็จะพักหัวอยู่ในนี้แหละเนาะ อันเนี้ยที่ ที่ใน Facebook ที่เขาขายว่าหัวลุ้นนะครับคือเราก็ไม่รู้ว่าเป็นต้นอะไร อ่าเราก็ไม่รู้เป็นต้นอะไรนะครับเนี่ย แต่เรา สามารถเอาไปปลูกนะครับเป็นหัวได้เลยนะครับปลูกแล้วก็เขาจะจะงอกออกข้างๆนี่เลยนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยบางอันก็ส่งฟอร์มกออะไรแบบเนี้ยเขาก็แบบเนี้ยนะไปปลูกนะ นี่ดู นี่ นี่ ได้เยอะเลยนะครับ ก็ ร้อยวันพันปีก็มาลื้อนะครับนี่เห็นไหม ได้เยอะเลย เดี๋ยวหยิบสองกระถางนี่ก่อน อ่า ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเป็นต้นอะไรอ่ะเดี๋ยวเอาไป ล่อรากให้น้องอ่าโป่งใบขึ้นมาใหม่ก็ ก็น่าจะรู้แหละสวยไม่สวยเดี๋ยวก็มาคัดทิ้งกันอีกทีนะครับเนาะ ปลูกกันไปทั้งแบบนี้เลยนะครับ ไอหัวแบบเนี้ยปลูกนอกตู้ได้เลยนะทุกท่านเนี่ยปลูกนอกตู้แล้วเขาก็จะงอกออกมา สวยเลยนะครับนี่ก็เรียบร้อย เอออีกต้นหนึ่งเนาะ นี่ นี่ครับ นี่เห็นไหมได้แล้วหัวมัน สวยๆหัวสวยๆทั้งนั้นเนี่ยใครอยากลองผ่าหัวบอนสีนี่ผ่าเล่นๆน่ะเอาไปผ่าได้เลยนะจะได้ เขาเรียกว่าจะได้รู้วิชาว่าเออเราจะ ผ่างอกไหมจะเน่าไหมเนี่ยหัวแบบเนี้ยผ่าแล้วงอกดีมากนะ เป็นหัวที่แก่แล้วนะครับนี่เดี๋ยวผมจะเก็บไว้ก่อนนะครับ นี่ครับทุกท่านหัวบอนสีที่ เราได้ทำการไปรื้อขึ้นมานะดู อู้หัวใหญ่ๆทั้งนั้น ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันมีอะไรบ้างมันต้นอะไรบ้างเนาะเดี๋ยวผมจะ ลองเอาไปเออเอาไปปลูกดูนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมอาจจะทำคลิปนะครับเนาะทำคลิปวิธี ล่อรากเอ่อบอนสีให้ทุกท่านดูนะครับเนาะว่า อ่าทำยังไงนะครับเพราะโอ้อันนี้นี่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 บางอันนี้เน่านะ นี่บางอันนี้เน่านี่เห็นไหม อันนี้คือเขากินหัวตัวเองนะครับเริ่มกินหัวตัวเองแต่ก็ยังไม่ถือกับว่าเน่าไปเลยนะครับแต่ น่าจะพอมีโอ้อันนี้อันนี้เน่าเลยเน่าเลยนะครับอันนี้คือทิ้งเลยนี่นี่เห็นไหม เน่าเลยนะครับทิ้งได้เลยเนาะ นี่ครับแต่หัวอย่างอื่นไม่เน่านะครับดูอันนี้ โอ้โหเท่าไข่ไก่ไข่ไก่นะ <laughs> ดู โอ้โห เดี๋ยวผมขอ เด็ดอันเน่าๆออกก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะทำการพักไว้ก่อนเนาะ พักไว้ก่อนนะครับแล้วก็ เอาไปปลูกนะครับเอาไปปลูก ให้รากมันเออเอาไปล่อรากก่อน ล่อรากเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาไปปลูกนะครับทุกท่านเอาไปปลูกลงกระถางเนาะแล้วก็ มาดูกันว่าอันไหนสวยอันไหนไม่สวยเดี๋ยวยังไงเราจะมาแบ่งปันกันทีหลังนะครับ โอเคครับวันนี้หรือหัวบอนสีนะครับก็ผ่านพ้นจากหน้าหนาวนะครับอันนี้คือบอนสีที่ ยุบไปจากหน้าหนาวนะครับดู อันนี้หัวใหญ่มากอันนี้ต้นอะไรไม่รู้ดูใบดำๆเลย <laughs> นี่ครับเนาะหน้าหนาวมันยุบลงหัวนะครับ ทุกท่านไม่ต้องไป อ่าไม่ต้องไปกังวลนะครับเนาะบางคนก็บอกว่าเนี่ยปลูกบอนสีก็เป็นแบบนี้ยุบนะครับเนาะเราก็ต้องให้ความยุติธรรมกับน้องบ้างเพราะว่า อ่าน้องบอนสีของเราก็โชว์ความสวยมาเออหลายเดือนแล้วนะครับเนาะให้น้องได้พักผ่อนยุบไปทำกิจกรรมใต้หัวบ้าง <laughs> ยุบให้เขาไปทำกิจกรรมใต้หัวอะไรบ้างนะครับแล้วเราก็ค่อยมา หรือน้องปลูกใหม่นะครับแล้วน้องก็จะสวยเหมือนเดิมเนาะวันนี้ลากันไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสวัสดีครับ